สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่รับชมทางช่อง Axis Creator ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา unbox นะครับผมเป็นอุปกรณ์ที่ผมคิดว่ามีความสำคัญนะครับกับผู้ที่ใช้รถ ทั่วไปนะครับผม ตัวนี้ทุกคน เรียกกันว่าเป็นตัว สมาร์ทเกจ นะครับ OBD2 นะครับ ตัวนี้เนี่ย ผมว่ามีความสำคัญมากนะครับสำหรับผู้ที่ใช้รถ ที่ว่าเป็นรถเก่าหรือรถใหม่นะครับ เพราะว่ารถเก่าที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ย บางทีเราอาจจะเจอปัญหาหลายอย่างนะครับ ก็ปัญหาแรกที่ผมเจอมากับตัวเองก็คือความร้อน จากหม้อน้ำนะครับฮีทเกินไป นะครับ กว่าจะมารู้เนี่ย รถเราอาจจะเสียหายนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่าแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยที่เราใช้กันอยู่ในรถเนี่ย ตอนเนี้ยแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็ไอ้เจ้าตัวสมาร์ทเกจตัวเนี้ยก็ สามารถช่วยท่านได้นะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะครับ ก่อนจะมา unbox ในกล่องว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox ในกล่องกันเลยนะครับ ด้านในนี้ก็จะมีอุปกรณ์ อะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ก็ด้านในก็อันนี้ก็จะเป็น คำแนะนำจากร้านค้าที่ผมซื้อมานะครับ ด้านในก็จะมีตัว นี้ก็จะเป็นตัว สมาร์ทเกจนะครับผมเดี๋ยวแกะกันเลยนะครับ ก็หน้าตาด้านในตัวสมาร์ทเกจ ก็ เป็นพลาสติกนะครับ ด้านนอกก็ ดูดีนะครับ ผม ส่วน อุปกรณ์อย่างอื่นที่เขาแถมมาตัวนี้ก็จะเป็น รู้สึกจะเป็นจุ๊บที่เอาไว้ติดกับกระจกนะครับ ต่อจากด้านหลัง นะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปก็เป็นสายเชื่อมต่อนะครับ ก็ตัวนี้ จะเชื่อมต่อกับ พอร์ต USB กับรถรุ่นเก่าๆที่ไม่มี ช่องต่อ OBD2 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสาย OBD2 นะครับที่ต่อเข้ากับรถ แล้วก็ลิงก์มาที่ตัว สมาร์ทเกจ นะครับ ก็ตัวต่อไปตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัว เก็บสายตามขอบประตูนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น สกุไลนะครับผมแล้วก็มีเป็น กาวสองหน้านะครับ ให้มาอีก1ชิ้น ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน นะครับ ก็ตามคู่มือที่เขาบอกมาเนี่ยก็เจ้าตัว OBD2 ตัวนี้นะครับ ตัว สมาร์ทเกจ ตัวเนี้ยจะมีเมนูภาษาไทยนะครับ ฟังก์ชันหน้าจอ Display ก็มีทั้งหมด9 Display นะครับ หน้าจอ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งและการใช้งาน กันเลยนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะนำสาย OBD2 นะครับ เสียบเข้ากับ ด้านล่างนะครับ ในรถของตัว Vios นะครับ ก็สาย OBD2 จะอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับ ตัวต่อขั้วต่อ OBD2 นะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นตัวขาวๆตัวนี้นะครับ รถรุ่นใหม่ๆก็จะมีทุกคันนะครับ เราก็จะทำการเสียบนะครับ ตัว OBD2 นะครับ เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปในลักษณะเช่นนี้นะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นกันชัดนะครับ ต่อเข้าไปตรงนี้ แล้วเราก็ทำการเก็บสายนะครับผม เข้าตามขอบ ขึ้นมานะครับ ก็หลังจากเราทำการติดตั้งสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำสายด้าน Input นะครับ ด้านหลัง นะครับ ต่อเสียบเข้ากับสาย นะครับ ที่เราต่อเข้ามาจาก OBD2 นะครับผม ตัวนี้นะครับ เราทำการติด อันนี้ผมจะติดไปด้านหน้านะครับ ของผมจะติดในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนแรกที่ผมเสียบสาย OBD2 เข้ากับตัว Smart Gauge นะครับ ก็แรงดันแบตเตอรี่เขาจะโชว์ขึ้นมาที่ 12.5 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้ตัว Smart Gauge กับรถของเราลิงก์เข้าหากันนะครับ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ 13.5 เห็นไหมครับ ตอนนี้ตัว Smart Gauge ก็จะลิงก์เข้าหากับตัวรถของเรานะครับ เห็นไหมครับ หน้าจอสวยงามดูดีใช่ไหมครับ ก็หลังจากเราทำการติดตั้งเจ้าตัว สมาร์ทเกจเข้าไปแล้วนะครับ ปุ่มกลางนะครับ ด้านบนนะครับ เป็นตัวเลือก Display หน้าจอนะครับ 2นะครับผม 3นะครับ 4 5 6 7นะครับผม 8 9 นะครับผม อันนี้เป็นการตั้งค่านะครับ ก็คือการตั้งค่าของเจ้าตัว OBD ตัวนี้นะครับผม ข้อดีของเขาก็คือเมนูนะครับผมเห็นนะครับ เมนูของเขาจะเป็นเมนูภาษาไทยนะครับทำให้ตั้งค่าง่ายขึ้นนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ ไปที่หน้าจอหลักก่อนนะครับผม ก็เห็นไหมครับก็จะมีเป็น GPS ด้านบนนะครับ ว่าเราหันรถไปทางทิศไหนนะครับผม มีค่า DIS นะครับ อันนี้อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับผม แล้วก็ด้านล่างก็เป็นแรงดันแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องดูนะครับผม โอเคนะครับ รอบเครื่อง โอเค จะหน่วงไหมครับ ไม่ค่อยหน่วงนะครับ รุ่นนี้นะครับผม แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเวลานะครับ เวลาขณะนี้คือ 9:10 น.นะครับผม ตัวสมาร์ทเกจตัวนี้เท่าที่ผมทดลองนะครับ เข้าไปที่เมนูต่างๆนะครับก็ขอขอบคุณทางร้านนะครับ ที่ได้เซตค่ามาให้ผมแล้วนะครับ ก็เขาได้เซตค่าให้ผมมาแล้วนะครับในเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู อย่างค่านี้ก็คืออุณหภูมิหล่อเย็นนะครับ เดี๋ยวเห็นไหมครับ ตั้งค่ากดลงมาด้านขวามือกดตรงกลางอีกเที่ยวหนึ่งนะครับทางร้านเขาตั้งมาให้แล้วอย่างแจ้งเตือนความเร็วนะครับ อย่างแจ้งเตือนความเร็วเขาตั้งที่150 กิโลเมตรนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็การแจ้งเตือนอุณหภูมิน้ำนะครับ การแจ้งเตือนอุณหภูมิน้ำเขาตั้งอยู่ที่120 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนแจ้งเตือน RPM นะครับ อยู่ที่ 6,000 รอบนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็แจ้งเตือนแบตเตอรี่นะครับ ทางร้านตั้งมาอยู่ที่ 10.5 โวลต์ก็เป็นค่าที่โอเคนะครับผมส่วนหน้าจอหลักหน้าจอนี้นะครับ ก็จะมีนะครับผมนี่มีความเร็ว วัดรอบเครื่องยนต์นะครับผม ความร้อนหม้อน้ำ ระดับความสูง แบตเตอรี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ระยะทางการเดินทาง แล้วก็ระยะทางระยะเวลาขับรถนะครับ ก็คือเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่รองรับเกือบทุกฟังก์ชันนะครับ ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ส่วนเมนูที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ก็จะเป็นนะครับผมเป็นเมนูแรกนะครับผมเมนูนี้นะครับ อันนี้ที่ผมตั้งไว้นะครับ อันนี้เทอร์โบผมไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าไม่ใช้ผมจะกดด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็เลือกเอาว่าเราใช้เป็นอะไรนะครับผมนะครับ สามารถตั้งค่าได้หลากหลายนะครับ โอเคนะครับอันนี้ผมเอาเป็นรอบเครื่องดีกว่านะครับ โอเคนะครับผม ก็เจ้าตัวสมาร์ทเกจตัวนี้นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับผม ก็คือเขาสามารถที่จะลบโค้ดนะครับผมในกรณีที่เครื่องเรานะครับขึ้นเป็นสัญลักษณ์ นะครับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็สามารถสแกนและลบโค้ดได้นะครับในตัวเมนูของเขานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมและติดตามสวัสดีนะครับ